เด็กหญิงคนนี้วาดภาพทุกวันจนกระทั่งตำรวจพบความลับที่ซ่อนอยู่ในภาพ ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว คุณจะไม่เชื่อว่ามันคืออะไร หรือ เธอวาดรูปเงาดำทุกวัน แต่เมื่อนักสืบขยายภาพออกมา ทุกคนถึงกับช็อก รอไม่ไหวที่จะให้คุณเห็นตอนจบ หรือแบบสั้นกระชับเศร้า ภาพวาดของเธอดูปกติจนคุณเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ ตาเปลวไฟ อากาศยามเช้าในสวนสาธารณะแสนสงบ แสงอาทิตย์ส่องผ่านใบไม้ เสียงนกร้องเบาๆ และเด็กหญิงตัวน้อยนามว่า น้ำใส นั่งอยู่บนม้านั่งไม้ ทุกวันเธอจะมาที่นี่พร้อมสมุดวาดรูปสีแดง เธอวาดภาพต้นไม้ วาดภาพสนาม วาดภาพคนเดินเล่น แต่มีสิ่งหนึ่งที่แปลกไป ทุกภาพจะมีเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ข้างหลังผู้คน น้ำใสไม่เคยพูดถึงมัน เธอแค่ยิ้มและวาดต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ เธอเห็นภาพวาดของน้ำใส และสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันที นี่นี่คืออะไร หญิงสาวถามด้วยเสียงสั่น น้ำใสชี้ไปที่เงาดำในภาพ ป้าป้าไม่เห็นหรอคะ เขายืนอยู่ข้างหลังทุกคนเลย หญิงสาวหันหลังอย่างช้าๆ และแล้วเธอก็เห็น เงาสูงใหญ่ที่ไม่มีตัวตน ยืนอยู่ตรงนั้น จ้องมองมาที่เธอด้วยดวงตาที่ไม่มีชีวิต เสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังก้องไปทั่วสวน ตำรวจถูกเรียกมา เมื่อพวกเขาเห็นภาพวาดของน้ำใส พวกเขาก็เข้าใจทันที ภาพทุกภาพ คือเหยื่อของสิ่งที่มองไม่เห็น และเงาดำในภาพ คือสิ่งที่จะมาเยือนพวกเขาในไม่ช้า น้ำใสมองขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้ม ป้าป้ารู้แล้วใช่ไหมคะ เขากำลังจะมา ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ร่วงหล่น และเงาสีดำก็เริ่มขยับเข้ามาใกล้ อากาศยามเช้าในสวนสาธารณะแสนสงบ แสงอาทิตย์ส่องผ่านใบไม้ เสียงนกร้องเบาๆ และเด็กหญิงตัวน้อยนามว่า น้ำใส นั่งอยู่บนม้านั่งไม้ ทุกวันเธอจะมาที่นี่พร้อมสมุดวาดรูปสีแดง เธอวาดภาพต้นไม้ วาดภาพสนาม วาดภาพคนเดินเล่น แต่มีสิ่งหนึ่งที่แปลกไป ทุกภาพจะมีเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ข้างหลังผู้คน น้ำใสไม่เคยพูดถึงมัน เธอแค่ยิ้มและวาดต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ เธอเห็นภาพวาดของน้ำใส และสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันที นี่นี่คืออะไร หญิงสาวถามด้วยเสียงสั่น น้ำใสชี้ไปที่เงาดำในภาพ ป้าป้าไม่เห็นหรอคะ เขายืนอยู่ข้างหลังทุกคนเลย หญิงสาวหันหลังอย่างช้าๆ และแล้วเธอก็เห็น เงาสูงใหญ่ที่ไม่มีตัวตน ยืนอยู่ตรงนั้น จ้องมองมาที่เธอด้วยดวงตาที่ไม่มีชีวิต เสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังก้องไปทั่วสวน ตำรวจถูกเรียกมา เมื่อพวกเขาเห็นภาพวาดของน้ำใส พวกเขาก็เข้าใจทันที ภาพทุกภาพ คือเหยื่อของสิ่งที่มองไม่เห็น และเงาดำในภาพ คือสิ่งที่จะมาเยือนพวกเขาในไม่ช้า น้ำใสมองขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้ม ป้าป้ารู้แล้วใช่ไหมคะ เขากำลังจะมา ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ร่วงหล่น และเงาสีดำก็เริ่มขยับเข้ามาใกล้ ตอนต่อไป ตำรวจคนหนึ่งคว้าสมุดวาดรูปจากมือน้ำใส เขาพลิกดูหน้าและหน้าอีก ภาพทุกภาพมีรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้น เงาดำในรูปเริ่มมีรูปร่างชัดเจน เป็นร่างสูงโปร่ง มือยาวเรียว และปากที่ขาด้วยรอยยิ้มกว้างเกินธรรมชาติ นี่มัน ตำรวจพูดไม่ติด น้ำใสหัวเราะเบาๆ เขาชอบเล่นซ่อนแอบค่ะ ทันใดนั้น ไฟข้างถนนในสวนสาธารณะเริ่มดับทีละดวง เสียงกรีดร้องจากทางไกลดังก้องขึ้นอีกครั้ง ตำรวจรีบคว้าสัญญาณวิทยุ แต่ได้ยินเพียงเสียงหายใจหนักๆ และเสียงกระซิบว่า หันมาดูสิ เงาดำในภาพเริ่มขยับ นิ้วมือยาวๆค่อยๆโผล่ออกมาจากกระดาษ น้ำใสยืนขึ้น เธอเดินเข้าไปใกล้สมุดวาดรูป แล้วเอื้อมมือไปลูบเงาดำในภาพ อย่าทำให้เขารอเลยค่ะ อากาศรอบตัวกลายเป็นเย็นเยือก ลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอน้ำ และแล้ว เงาสีดำทั้งหมดในภาพ ก็ค่อยๆลุกขึ้นยืน ออกมาจากสมุดวาดรูป ร่างสูงใหญ่ ปากยิ้มกว้าง และดวงตาที่มืดดำไร้ชีวิต น้ำใสยิ้มกว้าง มาเล่นด้วยกันเถอะ เรื่องราวยังไม่จบ เพราะในวันต่อมา ที่สวนสาธารณะแห่งนั้น มีสมุดวาดรูปสีแดงเล่มใหม่ วางอยู่บนม้านั่งไม้ และในภาพแรก คือรูปของตำรวจที่หายไป กับเงาดำที่ยืนอยู่ข้างหลัง สูงขึ้น ใหญ่ขึ้น และมีจำนวนมากขึ้น สัปดาห์ต่อมา สวนสาธารณะที่เคยคึกคักกลับเงียบเหงา มีเพียงน้ำใสที่ยังคงมาทุกวัน สมุดวาดรูปสีแดงเล่มใหม่ในมือ วันนี้เธอกำลังวาดภาพใหม่ ภาพของสวนสาธารณะที่ว่างเปล่า แต่ทว่า ในทุกมุมของภาพ มีเงาดำยืนอยู่เต็มไปหมด เจ้าหน้าที่สวนคนหนึ่งเดินผ่านมา เขาเหลือบเห็นภาพวาด และร่างกายก็แข็งทื่อ เด็กน้อยนั่นอะไรในรูป น้ำใสชี้ไปรอบๆภาพ พวกเขามาหลานแล้วฆ่าทุกคน ทันใดนั้น ลมกระโชกแรงพัดผ่าน สมุดวาดรูปพลิกหน้าตัวเอง ภาพทั้งหมดเริ่มเปลี่ยนไป เงาดำในรูปเริ่มขยับตัว ค่อยๆยื่นมือออกมาจากกระดาษ เจ้าหน้าที่สวนถอยหลัง แต่เท้าของเขากระทบอะไรบางอย่าง เมื่อหันไปดู เขาก็เห็น มือสีดำยาวเรียวกำลังยึดข้อเท้าเขาอยู่ เสียงกรีดร้องสุดท้ายของเขา ดังก้องในสวนว่าง น้ำใสปิดสมุดวาดรูปเบาๆ ครบแล้วล่ะค่ะ เธอเดินออกจากสวนสาธารณะ ทิ้งสมุดสีแดงไว้บนม้านั่ง รอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้าของเธอ ขณะที่เงาสูงใหญ่หลายสิบร่าง ค่อยๆลุกขึ้นยืนตามหลังเธอไป และเมื่อตะวันตกดิน ที่สวนสาธารณะแห่งนั้น ก็ไม่มีใครไปอีกเลย เช้าวันต่อมา แสงอาทิตย์สาดส่องผ่านหมอกหนา สมุดวาดรูปสีแดงยังคงวางอยู่บนม้านั่ง แต่คราวนี้มันเปิดออกเอง หน้าสุดท้ายของสมุด ปรากฏภาพใหม่ล่าสุด เป็นรูปน้ำใสยืนอยู่กลางสวน มีเงาดำสูงใหญ่ล้อมรอบเธอเป็นวงกลม แต่สิ่งที่ทำให้เลือดเย็น คือเงาเหล่านี้กำลังค้อมตัวลง เหมือนกำลังกราบไหว้เธอ ที่มุมภาพ มีข้อความเขียนด้วยลายมือเด็ก พวกเขาหาคนเลี้ยงใหม่แล้วค่ะ ทันใดนั้น หมอกหนาก็เริ่ม เผยให้เห็นร่างเล็กๆยืนอยู่กลางสวน น้ำใสยังคงยิ้มหวาน แต่ดวงตาของเธอ ตอนนี้กลายเป็นสีดำมืดสนิท สมุดวาดรูปปิดตัวเองอย่างช้าๆ แล้วลอยขึ้นไปอยู่ในมือเธอ ใบไม้รอบตัวเธอเริ่มร่วงหล่น แต่ลอยขึ้นฟ้าแทนที่จะตกพื้น จากนั้น เสียงกระซิบของเด็กน้อยคนหนึ่ง ก็ดังก้องไปทั่วสวนที่ไร้ผู้คน มาเริ่มวาดภาพใหม่กันเถอะ หนึ่งปีต่อมา สวนสาธารณะที่ถูกปิดตายเริ่มมีชีวิตอีกครั้ง ประชาชนเริ่มกลับมาใช้พื้นที่ แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่นั่งวาดรูปใต้ต้นไม้ใหญ่ สมุดเล่มใหม่สีดำสนิท ปากกาหมึกสีแดง ทุกครั้งที่เธอวาด เงารูปปั้นในสวนจะพลิกหน้ามอง ผู้คนที่เดินผ่านไปมา เริ่มรู้สึกหนาวสั่นเมื่อใกล้บริเวณนั้น บางคนบอกว่าได้ยินเสียงกระซิบ ขอดูหน่อยได้ไหม และแล้วในคืนเดือนมืด เหตุประหลาดก็เกิดขึ้น รูปปั้นทั้งหมดในสวน หายไปพร้อมกันในคืนเดียว รุ่งเช้า บนม้านั่งไม้ มีสมุดวาดสีดำเปิดอยู่ ทุกหน้าล้วนเป็นภาพรูปปั้น ที่กำลังเดินออกจากสวน และที่หน้าสุดท้าย เป็นภาพเด็กหญิงยืนอยู่กลางทางเดิน หันหลังให้ผู้ชม มือข้างหนึ่งถือปากกาเลือด อีกข้างชี้ไปข้างหน้า ใต้ภาพเขียนว่า ตามพวกเขาไปเล่นกันเถอะ สิบปีให้หลัง สวนสาธารณะแห่งนั้นถูกทุบทิ้ง แต่มีเรื่องเล่าขานกันว่า ทุกคืนวันพระจันทร์เต็มดวง จะเห็นเด็กหญิงนั่งวาดรูปบนซากม้านั่งไม้ สมุดสีแดงในมือเธอ เปิดออกมาเองเมื่อมีคนเดินผ่าน บางคนที่กล้ามองเห็น บอกว่าภาพในสมุดคือภาพของผู้ที่หายตัวไป และเงาสีดำในรูป กำลังขยับเข้าใกล้มากขึ้นทุกที จนวันหนึ่ง มีนักสืบหนุ่มตัดสินใจตามหา เขาเจอสมุดสีแดงเก่าๆ วางอยู่กลางซากปรักหักพัง เมื่อเปิดดู หน้าสุดท้ายเป็นภาพของเขาเอง กับเงาสีดำที่กำลังโอบกอดเขาอยู่ ทันใดนั้น มือบางอย่างที่เย็นเฉียบ จับไหล่เขาจากข้างหลัง เสียงกระซิบคุ้นเคยดังก้องในหัว อยากเป็นแบบในรูปไหม รุ่งเช้า คนพบสมุดสีแดงเล่มใหม่ วางอยู่บนเศษปูน เปิดอยู่ที่หน้าว่าง พร้อมปากกาที่วางไขว้ไว้ ราวกับรอใครสักคน มาเติมเต็มพา กลางคืนอันเงียบงัน นักสืบหนุ่มตื่นขึ้นในสถานที่แปลกตา ห้องสี่เหลี่ยมผนังสีดำ มีเพียงแสงเทียนสลัวสลัว ตรงหน้าเขา สมุดสีแดงเล่มเดิมวางอยู่ แต่คราวนี้ มันหนาขึ้นราวสามเท่า เมื่อเปิดดู เขาตกใจเมื่อเห็นว่า ทุกหน้าล้วนเป็นภาพคนหายตัวไป รวมถึงภาพของเขาเองที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามา เสียงเด็กหญิงดังขึ้นในความมืด คุณจะช่วยฉันต่อได้ไหม ผนังห้องเริ่มเปลี่ยนสี กลายเป็นภาพวาดสีน้ำมันขนาดใหญ่ ภาพสวนสาธารณะในอดีต ที่มีผู้คนยิ้มแย้ม แต่เมื่อมองใกล้ ทุกคนในภาพไม่มีเงา มือบางอย่างช้าๆยื่นออกมาจากสมุด วางปากกาลงบนมือเขา วาดให้ฉันดูหน่อย เสียงกระซิบนั้นดังชัดขึ้น นักสืบรู้สึกมือตัวเองเคลื่อนไหวเอง เริ่มวาดภาพใหม่ลงในสมุด ภาพอาคารที่ถูกทุบทิ้ง กับผู้คนจำนวนมากที่กำลังยืนมอง และเงาสีดำขนาดมหึมา กำลังค่อยๆลุกขึ้นจากพื้น เมื่อภาพใกล้เสร็จ เขารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง กำลังดึงดูดวิญญาณเขาลงไปในสมุด แสงสว่างจ้าปรากฏ และทุกอย่างก็เปลี่ยนไป รุ่งเช้า ที่ซากสวนสาธารณะ มีสมุดสีแดงเล่มใหม่ เปิดอยู่ที่หน้าสุดท้าย เป็นภาพนักสืบกำลังยิ้ม ในขณะที่เงาสีดำเล็กๆเริ่มปรากฏข้างหลังเขา และที่มุมภาพ มีลายมือเด็กเขียนว่า ขอบคุณที่ช่วยเติมเต็มภาพให้สมบูรณ์ ตั้งแต่เป็นต้นมา สมุดสีแดงก็หายไป แต่ในคืนเดือนมืด บางคนยังได้ยินเสียงเด็กหญิงร้องเพลง และเห็นเงาสีดำ กำลังวาดภาพอะไรบางอย่าง บนพื้นผิวน้ำในสระร้าง ยี่สิบปีต่อมา ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งมีพิพิธภัณฑ์แปลกตาเปิดทำการ นิทรรศการศิลปะลึกลับแห่งศตวรรษ ผู้เข้าชมคนแรกสังเกตเห็น ภาพวาดสีน้ำมันขนาดใหญ่กลางห้อง เป็นภาพสวนสาธารณะร้าง มีเด็กหญิงนั่งวาดรูปอยู่บนม้านั่ง สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกตะลึง คือภาพนี้เปลี่ยนแปลงได้เอง เงาในภาพจะขยับเมื่อไม่มีใครมอง และจำนวนคนในภาพเพิ่มขึ้นทุกวัน คืนหนึ่งนักอนุรักษ์ศิลป์สาวชื่อแพรวา ตัดสินใจเฝ้าดูภาพนี้ตลอดคืน เทียนไขลุกโชน นาฬิกาตีบอกเวลาค่ำคืน ตอนเที่ยงคืนพอดี เธอเห็นมือเล็กๆยื่นออกมาจากภาพ ถือสมุดสีแดงเล่มเดิม เสียงกระซิบดังขึ้น ช่วยฉันต่อภาพนี้ที แพรวารู้สึกมือตัวเองแตะสมุดโดยไม่ตั้งใจ ในทันใด เธอเห็นวิสัยทัศน์ทั้งหมด ความจริงเกี่ยวกับน้ำใส เด็กน้อยผู้ถูกวิญญาณร้ายลักพาตัว และเปลี่ยนให้เป็นเครื่องมือเก็บกดวิญญาณใหม่ แพรวารู้ทางแก้ เธอคว้าพู่กันจุ่มสีขาว และเริ่มวาดวงกลมรอบตัวเด็กหญิงในภาพ เสียงกรีดร้องดังขึ้น เงาสีดำทั้งหมดเริ่มละลาย น้ำใสในภาพหันมามองเธอ ด้วยดวงตาที่กลับมาเป็นปกติ รอยยิ้มสุดท้ายก่อนภาพทั้งหมดจะสว่างวาบ เช้าวันต่อมา ภาพวาดเปลี่ยนไปแล้ว เป็นเพียงภาพสวนสาธารณะธรรมดา แต่ที่มุมภาพ มีลายมือเด็กเขียนว่า ขอบคุณที่ทำให้ฉันหลับสบาย และสมุดสีแดง ก็กลายเป็นสมุดเปล่าเล่มใหม่ พร้อมสำหรับเรื่องราวใหม่ กลางดึกคืนหนึ่ง นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นค้นพบเอกสารเก่า ในหอจดหมายเหตุเมืองที่ถูกทิ้งร้าง เอกสารอายุร้อยปี ระบุว่าเคยมีเด็กหญิงชื่อน้ำใสจริงๆผู้หายตัวไปในสวนสาธารณะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม พร้อมกับรายละเอียดน่าสะพรึงกลัว ทุกปีในคืนเดือนมืด จะมีเด็กหญิงปรากฏตัววาดรูป และผู้คนจะหายไปตามจำนวนที่เธอวาด แต่มีข้อความลึกลับเขียนทับไว้ วิธีหยุดเธอคือการวาดภาพเธอในสภาพปกติ ด้วยสีขาวบริสุทธิ์ ขณะเดียวกัน ที่พิพิธภัณฑ์ ภาพวาดปริศนากลับมามีชีวิตอีกครั้ง คราวนี้ไม่เพียงแต่เงาในภาพขยับ แต่เสียงเพลงกล่อมเด็กก็ดังขึ้นมาจากภาพ พร้อมกลิ่นดอกมะลิที่ไม่มีแหล่งที่มา แพรวาตื่นขึ้นกลางดึก พบรอยมือเด็กๆบนกระจกห้องน้ำ เขียนว่าช่วยฉันที เธอตามรอยไปยังที่พิพิธภัณฑ์ ที่เปิดประตูรอเธออยู่โดยไม่มีใครอยู่ บนแท่นแสดงภาพ สมุดสีแดงเล่มเดิมวางอยู่ เปิดอยู่ที่หน้าว่าง พร้อมพู่กันสีขาววางไขว้ เสียงกระซิบดังขึ้น ว่าฉันให้เป็นอิสระที เมื่อแพรวาจับพู่กัน ความทรงจำทั้งหมดก็ไหลบ่าเข้ามา เธอเห็นน้ำใสตัวจริง เด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ที่ถูกวิญญาณชั่วร้ายควบคุม แพรวาลงมือวาดภาพสุดท้าย น้ำใสในวัยแปดขวบยิ้มแย้ม กำลังเล่นในสวนกับเพื่อน ทันใดนั้น ภาพทั้งหมดในสมุดกลายเป็นสีขาว เงาสีดำกรีดร้องแล้วหายไป สมุดสีแดงค่อยๆกลายเป็นสีขาว แล้วสลายไปเป็นละอองแสง รุ่งเช้า ที่พิพิธภัณฑ์ เหลือเพียงภาพวาดเดียว ภาพเด็กหญิงยิ้มแย้มในสวนสาธารณะ ที่มีเงาธรรมดาของเธอเอง และที่มุมภาพ มีลายมือใหม่เขียนว่า ขอบคุณที่ทำให้ฉันพบทางบ้าน ตั้งแต่นั้นมา ในคืนเดือนมืด บางคนยังได้ยินเสียงเด็กหญิงหัวเราะเบาๆ และเห็นเงาธรรมดาของเด็กน้อย กำลังเล่นอย่างสุขสบายใต้แสงจันทร์ กลางฤดูหนาว พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นจัดนิทรรศการพิเศษ ศิลปะลึกลับจากสมุดสีแดงสู่ความจริง ผู้คนต่างตื่นเต้นกับภาพวาดสุดท้าย ที่เปลี่ยนไปทุกวันอย่างน่าอัศจรรย์ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ คือทุกค่ำคืน น้ำใสตัวจริงจะออกมาเดินเล่นในสวน พร้อมสมุดสีขาวเล่มใหม่ เธอไม่วาดภาพน่ากลัวอีกแล้ว แต่เปลี่ยนมาวาดภาพผู้คนที่มีความสุข คืนหนึ่ง เด็กหญิงคนหนึ่งหลงทางในพิพิธภัณฑ์ เธอเห็นน้ำใสกำลังนั่งวาดรูป หนูช่วยพี่วาดรูปได้ไหม น้ำใสยื่นสมุดสีขาวให้ เมื่อเด็กหญิงสมุด เธอเห็นภาพตัวเองกำลังยิ้ม มีแสงสีทองล้อมรอบ รุ่งเช้า เด็กหญิงคนนั้นพบว่า ภาพวาดในนิทรรศการ เพิ่มรูปเธอเข้าไปด้วย ยิ้มสดใสท่ามกลางแสงอาทิตย์ ตั้งแต่นั้นมา สมุดสีขาวเล่มนั้น กลายเป็นสมุดแห่งความหวัง ที่ใครก็ตามได้วาดรูปในนั้น จะพบแต่สิ่งดีๆในชีวิต และในคืนเดือนเพ็ญ หากใครโชคดีพอ อาจเห็นเด็กหญิงสองคนกำลังนั่งวาดรูปด้วยกัน ใต้แสงจันทร์สวยงาม กลางดึกคืนหนึ่ง นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นค้นพบเอกสารเก่า ในหอจดหมายเหตุเมืองที่ถูกทิ้งร้าง เอกสารอายุร้อยปี ระบุว่าเคยมีเด็กหญิงชื่อ น้ำใส จริงๆ ผู้หายตัวไปในสวนสาธารณะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม พร้อมกับรายละเอียดน่าสะพรึงกลัว ทุกปีในคืนเดือนมืด จะมีเด็กหญิงปรากฏตัววาดรูป และผู้คนจะหายไปตามจำนวนที่เธอวาด แต่มีข้อความลึกลับเขียนทับไว้ วิธีหยุดเธอคือการวาดภาพเธอในสภาพปกติ ด้วยสีขาวบริสุทธิ์ ขณะเดียวกัน ที่พิพิธภัณฑ์ ภาพวาดปริศนากลับมามีชีวิตอีกครั้ง คราวนี้ไม่เพียงแต่เงาในภาพขยับ แต่เสียงเพลงกล่อมเด็กก็ดังขึ้นมาจากภาพ พร้อมกลิ่นดอกมะลิที่ไม่มีแหล่งที่มา แพรวาตื่นขึ้นกลางดึก พบรอยมือเด็กๆบนกระจกห้องน้ำ เขียนว่าช่วยฉันที เธอตามรอยไปยังที่พิพิธภัณฑ์ ที่เปิดประตูรอเธออยู่โดยไม่มีใครอยู่ บนแท่นแสดงภาพ สมุดสีแดงเล่มเดิมวางอยู่ เปิดอยู่ที่หน้าว่าง พร้อมพู่กันสีขาววางไขว้ เสียงกระซิบดังขึ้น ว่าฉันให้เป็นอิสระที เมื่อแพรวาจับพู่กัน ความทรงจำทั้งหมดก็ไหลบ่าเข้ามา เธอเห็นน้ำใสตัวจริง เด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ที่ถูกวิญญาณชั่วร้ายควบคุม แพรวาลงมือวาดภาพสุดท้าย น้ำใสในวัยแปดขวบยิ้มแย้มกำลังเล่นในสวนกับเพื่อน ทันใดนั้น ภาพทั้งหมดในสมุดกลายเป็นสีขาว เงาสีดำกรีดร้องแล้วหายไป สมุดสีแดงค่อยๆกลายเป็นสีขาว แล้วสลายไปเป็นละอองแสง รุ่งเช้า ที่พิพิธภัณฑ์ เหลือเพียงภาพวาดเดียว ภาพเด็กหญิงยิ้มแย้มในสวนสาธารณะ ที่มีเงาธรรมดาของเธอเอง และที่มุมภาพ มีลายมือใหม่เขียนว่า ขอบคุณที่ทำให้ฉันพบทางบ้าน ตั้งแต่นั้นมา ในคืนเดือนมืด บางคนยังได้ยินเสียงเด็กหญิงหัวเราะเบาๆและเห็นเงาธรรมดาของเด็กน้อย กำลังเล่นอย่างสุขสบายใต้แสงจันทร์ สิบปีหลังจากเหตุการณ์ในพิพิธภัณฑ์ เมืองเล็กๆแห่งนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง สวนสาธารณะเก่าถูกบูรณะใหม่ แต่ยังคงรักษาต้นไม้ใหญ่และม้านั่งเดิมไว้ กลายเป็นสถานที่พักผ่อนยอดนิยม ในวันครบรอบเหตุการณ์ มีพิธีการเล็กๆจัดขึ้นที่สวน เพื่อรำลึกถึงน้ำใสและผู้สูญหายทั้งหมด ขณะที่ผู้คนกำลังรวมตัวกัน มีเด็กหญิงอายุประมาณแปดขวบคนหนึ่ง พบสมุดสีขาวเล่มหนึ่งวางอยู่บนม้านั่ง เมื่อเปิดดู เธอพบว่าทุกหน้าว่างเปล่า ยกเว้นหน้าสุดท้ายที่มีภาพวาด เป็นภาพน้ำใสกำลังยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง ห้อมล้อมด้วยวิญญาณของผู้สูญหายทั้งหมด ที่กำลังยิ้มและโบกมือลาอย่างมีความสุข เด็กน้อยรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นในหัวใจ เธอค่อยๆคว้าปากกาสีที่อยู่ข้างๆและเริ่มวาดภาพของตัวเองลงในสมุด ขณะที่เธอกำลังวาด ลมพัดเบาๆโบกสะพัด เหมือนมีมือบางอย่างลูบศีรษะเธออย่างอ่อนโยน เมื่อภาพเสร็จสมบูรณ์ สมุดสีขาวก็ค่อยๆกลายเป็นแสงสว่าง ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าในยามเย็น ผู้คนที่อยู่ในสวนต่างหยุดทำกิจกรรม มองขึ้นไปด้วยความพิศวง แสงนั้นส่องประกายเป็นรูปเด็กหญิง ยิ้มให้ทุกคนครั้งสุดท้าย ก่อนจะสลายไปกับแสงสุดท้ายของวัน ตั้งแต่นั้นมา ที่สวนสาธารณะแห่งนี้ ผู้คนมักจะพูดถึงความอัศจรรย์ ของแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ส่องผ่านใบไม้ ที่ให้ความรู้สึกเหมือนมีใครกำลังยิ้มให้ และบางครั้งในยามค่ำคืน เมื่อเด็กๆมานั่งเล่นในสวน พวกเขามักจะเล่าเรื่องราวของเด็กหญิงผู้บริสุทธิ์ ที่ได้พบความสุขในที่สุด ในคืนฤดูร้อนที่ดาวเต็มฟ้า กลุ่มเด็กๆกำลังนั่งเล่าเรื่องราวใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวน แล้วน้ำใสหายไปไหนล่ะเด็กชายตัวเล็กถามด้วยความสงสัย แสงจันทร์ส่องผ่านกิ่งไม้ เป็นรูปทรงเหมือนมือเล็กๆชี้ไปที่ม้านั่งไม้เก่า ที่ตอนนี้มีสมุดสีขาววางอยู่ เด็กหญิงคนหนึ่งเดินไปเปิดสมุด ทุกหน้าว่างเปล่า ยกเว้นหน้าสุดท้าย เป็นภาพวาดสีน้ำของสวนสาธารณะ มีเด็กๆมากมายกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน และที่มุมภาพมีเงารูปเด็กหญิงยิ้มแย้ม กำลังโบกมือลาอย่างมีความสุข ลมพัดเบาๆ พัดกลิ่นดอกมะลิหอมกรุ่น ฉันว่าพี่น้ำใสคงสบายใจแล้วล่ะเด็กหญิงพูดขึ้น ขณะที่เพื่อนๆต่างยิ้มรับ สมุดสีขาวปิดตัวเองอย่างนุ่มนวล และค่อยๆกลายเป็นกลีบดอกไม้สีขาว ปลิวลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำ ทุกคนเงยหน้าขึ้นมอง เห็นแสงดาวดวงหนึ่งกระพริบเป็นพิเศษ ราวกับกำลังส่งสัญญาณบอกลา ตั้งแต่นั้นมา ที่สวนสาธารณะแห่งนี้ กลายเป็นสถานที่แห่งความทรงจำดีๆ ที่เด็กๆมาเล่นกันอย่างสนุกสนาน และในบางคืนที่เงียบสงัด เมื่อแสงจันทร์ส่องกระทบม้านั่งไม้เก่า ผู้ที่มองอย่างตั้งใจอาจเห็น เงารูปเด็กหญิงยิ้มแย้ม นั่งวาดภาพอย่างมีความสุข ก่อนจะค่อยๆจางหายไปในแสงสว่าง จบ